วีอาร์ดี ดูดวง ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกล่าวว่าโมเมาทายราหูโดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ส่วนมากจะให้ผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานทางโหราศาสตร์กล่าวว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมดสิบสองตนจึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ สิบสอง และมีตัวเลขแทนดาวราหูคือ แปด โดยดาวราหูถือเป็นดาวธาตุลมหมายถึงเงาไม่มีรูปร่างตายตัวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีตัวตนและจับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูแสดงถึงการมีไหวพริบฉลาดแกมโกงมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน มีปฏิภาณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีชอบแข่งขันกล้าได้กล้าเสียสามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม ในแง่เสียหมายถึงการลุ่มหลงมัวเมากลับกลอกไม่น่าเชื่อถือฉลาดแกมโกง ชอบสร้างภาพหลงตัวเองโอ้อวดชอบเอาชนะขาดสติการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่มีคุณธรรม ในแง่ของอาชีพก็อาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิงผับบาร์บ่อนการพนันอาชีพสีเทารวมไปถึงงานออนไลน์งานต่างประเทศการซื้อขายเงินในอากาศประเภทซื้อขายหุ้นเงินดิจิตอลหรืองานที่ไม่มีรูปแบบออกมาให้เห็นได้จริง เป็นเช่นดั่งเงาเช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง โดยดาวราหูจะย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีจึงถือได้ว่าดาวราหูได้ย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองในรอบ สิบแปด ปี ในทางโหราศาสตร์เรียกตำแหน่งที่ดาวราหูอยู่ในราศีกุมได้ว่าตำแหน่งเกษตรส่งผลให้ดาวราหูมีความเข้มแข็งมั่นคงและให้ผลได้อย่างเต็มที่ โดยดาวราหูจะอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรจากการที่ดาวราหูย้ายติดตามกันได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังคำทำนายดวงชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ วีอาร์ดี ดูดวงดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ดาวราหูหมายถึงบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์รถยนต์คนในครอบครัวของคนลัคนาราศีพิจิก ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนับย้อนกลับไปหนึ่งปีครึ่งดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีมีน ซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเรียกว่าตำแหน่งปุตตะหมายถึงเด็กลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ พันธุปุตตะหมายถึงในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาชีวิตของคนลัคนาราศีพิจิกมักจะไปเกี่ยวข้องกับเด็กหรือผู้มีอายุน้อยกว่าตัวอย่างเช่นมีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรได้เลี้ยงดูเด็กซึ่งอาจเป็นลูกของตัวเองหรือมีคนนำลูกหลานมาฝากให้ช่วยเลี้ยงดูหรือมีเกณฑ์ได้รับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาในบ้าน ส่วนบางคนน้องหรือญาติผู้น้องจะมีการตัดสินใจซื้อบ้านคอนโดหรือรถยนต์ใหม่ทำให้คนลัคนาราศีพิจิกได้อานิสงส์ได้ย้ายไปอยู่ด้วยหรือได้อาศัยรถยนต์ของน้องหรือญาติผู้น้องในการเดินทางทำให้ชีวิตสบายขึ้น ในด้านความรักคนลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคนใหม่ๆและมักได้คบหากับคนที่มีอายุน้อยกว่าส่วนคนที่มีคู่ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพิจิกหลงรักเด็กได้คู่ที่มีอายุน้อยกว่าหรือคู่รักที่ได้เพิ่งเริ่มคบหากันจะมีโอกาสที่คนลัคนาราศีพิจิกได้พาคนรักให้ได้ไปรู้จักกับคนในครอบครัว ในด้านการงานในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาคนลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานโครงการใหม่หรืออาจมีการปรับปรุงระบบงานเดิมให้ดีขึ้นโดยคนลัคนาราศีพิจิกจะได้ไปเกี่ยวข้องในเรื่องราวของเทคโนโลยีนวัตกรรมติดสื่อโซเชียลแอปพลิเคชันใหม่ๆหรือจะได้เริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆที่สามารถทำได้ภายในบ้านหรือสามารถทำกิจกรรมนั้นๆร่วมกับคนในครอบครัวโดยกิจกรรมดังกล่าวนี้จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกชื่นชอบอย่างมากถึงขั้นหมกมุ่นหลงไหล อย่างไรก็ตามดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์จึงอาจให้ผลในแง่ร้ายทำให้ที่ผ่านมาเด็กลูกหลานบริวารคนที่อายุน้อยกว่าที่อยู่ในการปกครองดูแลของคุณดื้อไม่เชื่อฟังหรือลูกหลานภายในบ้านหันไปมีความเกี่ยวข้องลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับยาเสพติดอบายมุขเหล้าบุหรี่การพนันหรือติดเกมจนทำให้คนลัคนาราศีพิจิกหนักใจส่วนคนที่เพิ่งเริ่มต้นมีความรักในช่วงปีที่ผ่านมาคุณก็มีเกณฑ์ลุ่มหลงไปกับคนรักหรือเป็นช่วงแพ้ทางลูกน้องบริวารเด็กๆคนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นช่วงที่หลงไหลชอบอยู่ติดบ้านต่อมา วีอาร์ ดี ดูดวงเมื่อดาวราหูย้ายตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวราหูจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงที่สุดในรอบ สิบแปด ปี โดยดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งปุตตะเข้าสู่ตำแหน่งพันธุหมายถึงทรัพย์สินบ้านรถยนต์ที่ดินหรือเรื่องราวของคนในครอบครัว แม้ว่าดาวราหูจะให้ความมั่นคงเข้มแข็งเป็นเกษตรในเรือนตนแต่ดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ให้ผลในแง่ร้ายมากกว่าดีจึงต้องเตือนคนลัคนาราศีพิจิกให้ระมัดระวังความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ทรัพย์สินชิ้นใหญ่รวมไปถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวการเกิดขึ้นของความขัดแย้งความไม่ปรองดองการใช้อารมณ์กันระหว่างสมาชิกภายในครอบครัว โดยเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยอิทธิพลของดาวราหูคือการเกิดความเสียหายของบ้านที่อยู่อาศัยของคนลัคนาราศีพิจิกตัวอย่างเช่นมีปลวกขึ้นบ้านหรือถึงคราวเสียเงินซ่อมบ้านครั้งใหญ่การเกิดอุบัติเหตุความเสียหายของชิ้นส่วนรถยนต์บางคนรถยนต์ที่ขับอยู่ถึงคราวเข้าอู่เปลี่ยนถ่ายยกเครื่องเสียเงินกันครั้งใหญ่ บ้างก็จะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายของบุคคลภายในบ้านสร้างความทุกข์ใจเพราะคนลัคนาราศีพิจิกต้องเข้าไปรับผิดชอบดูแลพาเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆหรือไม่ก็ตัวคนลัคนาราศีพิจิกเองอาจต้องมีเหตุล้มป่วยต้องอยู่บ้านเป็นระยะเวลานาน ส่วนบางบ้านก็มีเกณฑ์ที่คนในครอบครัวสมาชิกที่อยู่ร่วมกันในบ้านเกิดความไม่ปรองดองเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเนื่องจากการใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลทำให้เกิดเรื่องราวบ้านแตก ส่วนคนลัคนาราศีพิจิกกลายเป็นคนกลางจะพูดหรือแสดงความเห็นก็กลายเป็นเข้าข้างอีกฝ่ายจนคุณทำตัวไม่ถูก ส่วนบางคนดาวราหูให้ผลในแง่ที่ทำให้คนลัคนาราศีพิจิกหลงบ้านห่วงรถยนต์ชอบอยู่กับบ้านไม่อยากออกไปไหนบางคนเสียเงินแต่งบ้านแต่งรถยนต์ในจำนวนเงินที่ค่อนข้างมาก นอกจากนี้ดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งราศีกุมเล็งราศีสิงห์ซึ่งเป็นตำแหน่งการงานของคนลัคนาราศีพิจิกดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ให้ผลในเชิงร้ายมากกว่าดี ดังนั้นการงานของคนลัคนาราศีพิจิกคงได้รับผลกระทบไปด้วยไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ตัวอย่างเช่นคุณอาจมีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องแบกงานไปทำที่บ้านบ่อยครั้งหรือบางคนลาออกมาทำงานกงสีกับที่บ้านหรือบางคนมีการใช้อารมณ์และขาดสติในการทำงานซึ่งก็ต้องเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องการทำงานให้มีสติมากขึ้น ทั้งนี้ผลจากการที่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์และตามคำกล่าวที่ว่ามัวเมาทายราหูย้ายเข้าสู่เรือนพันธุในครั้งนี้จะส่งผลทำให้คนลัคนาราศีพิจิกควรระมัดระวังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์การล้มป่วยหรือการทะเลาะเบาะแว้งของคนในครอบครัวการเสียหายของทรัพย์สินการใช้อารมณ์หรือปัญหาในเรื่องการงานเป็นหลัก สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับดาวราหูนั้นพระพุทธรูปปางที่เกี่ยวข้องกับพระราหูที่ควรหาโอกาสไปสักการะไหว้ขอพรคือพระปางป่าเลไลพระประจำวันพุธกลางคืนซึ่งมีดาวประจำวันเกิดคือพระราหู และปางโปรดอสุรินทราหูหรือที่เรียกโดยทั่วไปว่าพระปางสายญาติสำหรับการทำบุญขอให้หมั่นทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหมายเลขแปดซึ่งเป็นเลขของพระราหูหรือเลขสิบสองคือเลขกำลังของพระราหู และเนื่องจากดาวราหูเป็นดั่งเงาจึงควรทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นการถวายเทียนหลอดไฟเติมน้ำมันในตะเกียงบำรุงค่าไฟฟ้าให้วัดหรือทำบุญให้แสงสว่างทางปัญญาโดยการให้ทุนการศึกษาคนที่ด้วยโอกาสการพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทาน ทั้งนี้ดาวราหูเป็นดาวแห่งความมัวเมาลุ่มหลงเชื่อคนง่ายเอาแต่ใจตนเองทำให้ขาดสติเมื่อได้ปฏิบัติธรรมโดยการเจริญสติปัฏฐานมีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมก็จะสามารถรอดพ้นอิทธิพลร้ายจากดาวราหูไปได้ ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ